มาดู เย็นนี้อีกหนึ่งวันครับ อีกหนึ่งเย็น พี่ใหญ่เรือใกล้ๆครับ จอดเทียบ ตั้งแต่เมื่อวาน ทำเรืออยู่ครับ บรรยากาศที่ ท่าเรือแหลมฉบังครับ หลังฝนตกหลายวันครับ ท้องฟ้าก็เปิดเป็นบางส่วนนะครับ บางส่วนก็มีเมฆอยู่ ลำนี้ต่อนะครับ กำลังจะออกฮะตอนนี้ถูกดึง ออกมาจากท่าเทียบแล้วครับ ดึงหัวนะฮะท้ายประคองไว้อยู่ เป็นเรือ บรรทุกสินค้าระหว่างประเทศนะครับ เดินสินค้าระหว่างประเทศ น่าจะในเครือของเมิร์กนะครับ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับ เอาภาพบรรยากาศเรือบรรทุกสินค้ามาฝากให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตอนดึงนี่ก็ใช้เวลาไม่นานนะฮะแป๊บเดียว ประมาณ5-6 นาที นี่ ข้างบน บัลลักกักบัลลักกัก นี่เป็นคอสโก้ชิปปิ้งนะครับ ท่อไอเสือไอเสียของเรือฮะ บรรยากาศตอนนี้6 โมงกว่าๆครับ เริ่มที่จะ เปิดไฟให้แสงสว่างในการทำงานแล้วครับ เพิ่มขึ้นมา วันนี้ไม่ถึงกับมีแดดเยอะสักเท่าไหร่ครับ แล้วก็เข้าสู่โหมดกลางคืนครับ ใช้แสงไฟจากสปอตไลท์จากเครนจากเรือนะครับ ใช้เรือ tug นะครับ หรือว่าเรือลากจูงสองลำประกบเลยครับ เรือเป็น G Dragon นะครับ แบบนี้ ตู้เย็นเยอะเลยนะครับสำหรับตู้บนฝา ตู้บนฝาเรือตู้ชั้นบนนะครับ มันยังมีชั้นในระวางอีกนะครับ ในระวางก็มีทั้งตู้สั้นแล้วก็ตู้ยาว ผสมปะปนกันไปครับ ออกมาแล้วครับตอนหัวเรือก็ ทำการสูบน้ำในระวางเรือหรือว่าถังอับเฉาออกนะครับ เอาภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆนะครับ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับเพียวสตอรี่ แล้วพบกันลำหน้าครับ มีลำไหนเข้ามาต่อเอามาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมครับผม แล้วเจอกันครับ ไปแล้วนะครับ เรือลำนี้